สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่อดีตผู้รักษาประตูลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะโฮมกราวด์แทฟฟอร์ดเป้าหมายคืนถิ่นเรือใบในฐานะโกลมือหนึ่งเจมส์แทฟฟอร์ดผู้รักษาประตูอนาคตไกลวัย 22 ปี เจ้าของส่วนสูง 197 เซนติเมตรของเบิร์นลีย์ยอมรับผ่านพอดแคสต์เขารู้ดีว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีออปชั่นซื้อกลับซิตี้ต้องการแข้งโฮมกราวด์และเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ถึงระดับเป็นมือหนึ่งของทีมให้ได้ผมตั้งเป้าไว้นานแล้วว่าจะขึ้นไปอยู่ในระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกให้สำเร็จ ซึ่งคุณจะต้องลงเล่นจริงๆ และพิสูจน์ให้เห็นว่าพร้อมแล้วสำหรับระดับนั้น นี่นะครับสำหรับเจมส์เทฟฟอร์ดนะครับในฤดูกาลนี้นะครับโชว์ฟอร์มได้ประทับใจมากๆกับเบิร์นลีย์นะครับทำให้ในฤดูกาลหน้านะครับเบิร์นลีย์จะเคลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกนะครับเจ้าตัวเพิ่งอายุ 22 ปี และที่สำคัญนะครับเป็นนักเตะโฮมกราวด์นะครับเป็นนักเตะลูกหม้อแล้วก็เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเขามีความสูงที่สูงปรี๊ดเลยนะครับสูงถึง 197 เซนติเมตรนั่นหมายความว่าลูกกลางอากาศของเราเนี่ยแทบจะไม่เป็นปัญหาเลย ถ้าเกิดว่าเราเจอทีมที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของอดีตแข้งของเรือใบสีฟ้านะครับที่อนาคตอาจจะกลับเข้าคืนสู่ถิ่นชุดสีฟ้า มาดูข่าวต่อมานิวลั่นไม่ขายลิฟราเมนโตให้กับซิตี้เว้นแต่ข้อเสนอมหาศาลเท่านั้นมันจะขายเอา ตั้งคฤหาสน์หรือยังไง นิวคาสเซิลนะครับและเอ็ดดี้ฮาวยืนยันชัดเจนว่าไม่สนใจที่จะขายติโนลิฟราเมนโตในซัมเมอร์นี้แม้แมนเชสเตอร์ซิตี้พยายามติดต่อผ่านตัวกลางเพื่อสอบถามเงื่อนไขการย้ายทีมตามรายงานจากรีไลเดอร์ผู้สื่อข่าวสายนิวคาสเซิลระบุว่าข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาถูกปัดตกทันทีและหากจะเปิดโต๊ะเจรจาได้จริงก็ต้องเป็นข้อเสนอระดับมหาศาลเท่านั้นบายครับหาตัวใหม่ดีกว่าถ้าเกิดว่าจะขายขนาดนั้นคงไม่100 กว่าล้านปอนด์เลยครับไปเอานักเตะระดับท็อปกว่านี้ดีกว่าไหมถ้าราคาระดับนั้นมาดูข่าวต่อมาของแจ็คกิลิตนิวคาสเซิลเสนอยืมกิลิตแต่เรื่องต้องช่วยกันจ่ายค่าเหนื่อยนิวคาสเซิลนะครับแสดงความสนใจในตัวของแจ็คกิลิตมาร่วมทีมแบบยืมตัวในซัมเมอร์นี้โดยพร้อมยื่นข้อเสนอทันทีหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยินยอมแบกรับค่าเหนื่อยส่วนต่างของแจ็คกิลิตใน 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนี่นะครับคือค่าเหนื่อยของแจ็คกิลิตนะครับเรียกได้ว่าหลายทีมนะครับไม่สามารถสู้ค่าเหนื่อยได้นะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพงจริงๆนะฮะแลกกันไหมล่ะครับแลกกับลิฟาเมนโตไหม แลกกับลิฟาเมนโตไหมครับสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลมาดูข่าวต่อมานะครับเราได้ดาวรุ่งโรมาโน่นะครับได้ลั่นวลีเด็ดของเขานะครับอย่างเฮียวีโกยืนยันว่าแมนซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านคาเลนคาดาเมนเตรีชื่อค่อนข้างจะอ่านยากเลยนะครับ เป็นกองหน้าดาวรุ่งวัย 16 ปีจากชิฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดามาเตรี่นะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงมากที่สุดนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในระดับท็อปของอังกฤษนะครับแต่เจ้าตัวเลือกที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์ระยะยาวกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับเราก็ได้กองหน้าดาวรุ่งมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แมนซิตี้ก็ได้กองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ย่าง 19 ปีจากทางด้านปารีสมาแล้วนะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นอนาคตที่ดีของเรือใบสีฟ้านะครับที่มีนักเตะระดับท็อปอยู่ในทีมชุดเด็กชุดเล็กชุดยูต่างๆนะครับมาดูความเคลื่อนไหวของแชร์กี้กันบ้างดีกว่านะฮะโรมาโน่เผยแชร์กี้คุยกับเป๊ปอยากซบซิตี้แล้วเร่งผลักดันดีลหวังลุยสโมสรโลกฟาบริซิโอโรมาโน่เปิดเผยว่าเป๊ปกัวเดียล่าได้พูดคุยกับรายานแชร์กี้โดยตรงเพื่อดูทัศนคติซึ่งแชร์กี้แสดงความกระตือรือร้นและตื่นเต้นกับโอกาสนี้อย่างมากโดยแข้งดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียงนะครับกำลังเร่งผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับและมีเป้าหมายชัดเจนคือการติดทีมลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกกลางเดือนนี้โรมาโน่ได้บอกว่าเป๊ปกัวเดียล่าต้องการเช็คความกระตือรือร้นของนักเตะด้วยตัวเองและจากการพูดคุยแชร์กี้แสดงถึงความตื่นเต้นสุดๆกับโอกาสนี้เป้าหมายของเขาชัดเจนมากคืออยากย้ายไปให้เสร็จภายในสุดสัปดาห์นี้และเริ่มตรวจร่างกายกับต้นสังกัดสัปดาห์หน้าเพื่อเดินทางไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทันทีนี่คือภารกิจของเด็กคนนี้และทางซิตี้เองก็พยายามเร่งปิดดีลเช่นกันหากทุกอย่างลุล่วงทันตามแผนนะครับแชร์กี้ก็จะกลายเป็นแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะทันนะครับในชุดศึกชิงแชมป์สโมสรโลกทันทีและต้องติดตามดีลนี้แบบติดขอบนะครับแล้วมีข่าวว่าลียงพร้อมจะปล่อยในราคา 30 ล้านยูโรเท่านั้นนี่นะครับแมนซิตี้นะครับก็ import เข้าจากฝรั่งเศสหลายคนเลยนะครับสำหรับนักเตะที่เก่งๆนะครับนี่ก็เป็นคิวของทางด้านรายานแชกี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ปิดดีลไป 2 คนแล้วนะครับก็คือทางด้านทินจานี่ไรเดอร์แล้วก็ไอนูลี่ของวูแฮมตันนะครับอีกคนหนึ่งแชกี้ก็มาติดตามสถานการณ์ไปด้วยกันนะครับว่าจะคว้าตัวเข้ามาทันก่อนที่จะไปลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่อเมริกาหรือเปล่านะครับเอาละครับสำหรับข่าวใน EP นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ